เย็นคำจา สามีเว้า
เอาน้ำตามาหลอกคิดว่ากูที่ใจอ่อนกันบอก
คือจังเขานี้เปิดใน
ใจเย็นโอ้ใจเย็น
ผัวนางเอ้ยคือสิเบื่อลูกเมียหลายอายจังเบาจังสีสิสาทิมบ่วงใจ
กูหักมึงซ้ำไหนกูก็สั่งมึงซ้ำนั่นแหละยี่บุญเฮือน
สีตาขาดลูกใดสันบ่พี่ไอ้ตีตอง น้องบอกเคยทำผิดดังคำเขาบอก
สามปากมันคิวกอมอถ้าบ่แม่นเขาบ่เบาดอกเฮ้ย
แม่นหักเบา เมียทนสู้
ไปอยู่ฝั่งนั่นไปกูฉิว
มาหุ่นลูก
สำอ้อยอ้อซอก
โอ้ ยน้องคิดไง
ใจเย็นๆโอ้ใจเย็นๆลูก
ผัวนางเอ้ยเมียอดทนกะย้อนว่าฮักอายแม่นตายทิ่มบ่ว่าหยัง
มีแต่กูที่เหยียบเปเปเตะลงลางเลยล่ะ
บาดนี้นานสิมาหลายเมียนี่ อยู่น้ำกันมาหลายปีพี่สั่งเธอมือลงใจ
อีบุญเฮือนถ้ากูฆ่าคนว่าผิดกฎหมายนะกูฆ่ามึงตายแล้ว
บุญเฮือนนางบ่มีไผพอสิไปอาศัยตน ให้รู้ตนลูกเมีย แน่
เสียใจคำว่าสงสารจากใจของกูบ่มีให้มึงอีกแล้ว
ผัวนางเอ้ยนอกจากพ่อกับแม่ ก็มีผัวโทษนี้ พอสิได้ว่าเพิ่งเพิ่ง ว่าเพิ่ง เพิ่ง พี่เอ๋